สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องทับทิมค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรคะเนี่ย
จะมาทำร้องเพลงค่ะ
หนึ่งสองสามเพลง
เพลง
ดังดังดังเอาไมค์มันไม่ได้ยินเลยท่านผู้ชมไม่ได้ยินเลยเอาเอาไมค์ใส่จมูกทำไมเอาเอาไมค์อยู่ตรงนี้
เพลง
อย่าให้อย่าให้มันติดนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียง เอาไว้แค่ตรงนี้ให้มันห่างสามนิ้ว โอเคหนึ่งสองสามเพลงที่
ที่ เธอ
ดังดัง ยัง
กำลังได้ยิน
โปรดโปรดฟัง
โปรดฟัง ให้ดี
แล้วเมื่อไรอ้าว
แล้วเมื่อไร
ที่พบใครเศร้า
เอาใจ
ใจ ฝากเพลง
นี้
ให้เขาฟัง สัก
สักที
ให้เพลงเพลงนี้
ให้เพลงเพลงกับ
เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเรา ที่จะบอกเขาว่าความรักแท้ในโลกยังมี ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเขาสักที ส่งต่อเพลงนี้ด้วยรัก
รักรักรักใจใจ
และร้องให้คนทุกคน
อ่อน
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ